สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็รับบทเข้าครัวแล้วหนึ่งจ้า มื้อนี้จะเป็นเมนูหยังไปบ่ได้แล้วจ้า ถ้าเห็นลวกผักคันจองแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแล้ว ก็ต้องเป็นเมนูตำส้มตำจ้า แต่มื้อนี้เฮาจะบ่ได้มาตำส้มตำจ้า เฮาจะมาเฮ็ดเมนูตำแคบหมู ตำซั่วแคบหมู ใส่เล็บมือนางจ้า เว้าแล้วก็น้ำลายสอจ้า พากย์ไปก็หิวไปจ้า ตอนนี้ก็กำลังกวดครกจ้า ใส่แคบหมูกรอบๆ ลงไปจ้า ตอนนี้ก็เป็นการซงเด้อจ้า บ่ได้ตำจ้า แล้วก็ใส่ผักขะจอง แซ่บๆ แล้วจ้า เมนูนี้น้ำลายสอแซ่บจ้า มื้อนี้มันก็เฮ็ดแบบเผ็ดๆ รสชาติจัดจ้านได้ใจ แค่เห็นสีสันก็น่ารับประทานแล้วจ้า มาค่ะ มาทานกับเหมยนะคะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตำบักหุ่งเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า แต่ว่าบ่แม่นตำบักหุ่งเด้อจ้า มื้อนี้ไม่มีส้มตำ แต่เป็นตำแคบหมูแล้วก็เล็บมือนางจ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่อีกแล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยจ้า มื้อนี้เฮามาพบเจอกันกับเมนูตำซั่วแคบหมูใส่เล็บมือนางค่ะ แซ่บๆ เลยจ้า มื้อนี้ผักกับผักแกล้มเฮาก็จะมีสลัด ผักชี สตรอเบอรี่ แซ่บๆ มากินนำกันจ้า อันดับแรกก็แคบหมูนี่ละจ้า แคบหมูกรอบๆ กรอบมาก แซ่บ สตรอเบอรี่มากับ แต่ว่าสตรอเบอรี่แบบฉ่ำๆ แบบว่าสุกคักแล้วจ้ะ ก็เลยบ่เปรี้ยวคัก เล็บมือนาง ต่อใส่แล้ว พัน หามือไปเลยจ้ะ มักกินเล็บมือนางจ้ะ มันไม่กินได้ทุกมื้อ ตอนใหญ่โพด <laughs> เอาไว้ทีหลัง ตอนน้อยๆ ก่อน เปรี้ยวนิดๆ เนี่ย โอ้ย พันผักค่ะ ผักก็สดๆ กรอบๆ จ้ะ เก็บมาจากสวนใหม่ๆ สวนที่ตลาดเด้อจ้ะ ความสุขที่ได้กินเนาะจ้ะ กินอิหยังแซ่บๆ แล้วมีความสุขขนาดเลย คิดว่าต้องเป็นกันทุกคนจ้ะ แคบหมูนี่กรอบดีขนาดจ้ะ ขอบคุณค่ะ เส้นสั้น ไม่ตำเละพอจ้ะ ช่วงนี้คิดเบิ่ง บ่มีเวลา เล็บคนละสีแล้ว บ่มีเวลาไปเฮ็ดเลยจ้ะ จักเอาเวลาไปหยังหมด เหมือนคนบ่ค่อยมีเวลา ยุ่งยาก เวียกหลายจ้ะ กว่าจะแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็น แซ่บหลาย ซดละเด้อบัดเทื่อนี้ แซ่บๆ อยากซดไหมจ้ะ คำใหญ่ๆ ก่อน ตำซั่วใส่แคบหมู ใส่เล็บมือนาง มื้อนี้แซ่บคักจ้า แซ่บจริงๆ เผ็ดจัดจ้านได้ใจ เบิ่งสีสันก็น่าจะรู้จ้า มื้อนี้แม่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า